สวัสดีค่ะ
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้พวกเรากลุ่ม
เด็กฉลาดชาติเจริญ
มาทำการแสดงเรื่องระบบสุริยะของเรา แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนั้น เรามารู้จักสมาชิกในกลุ่มกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Anyada Takaew อยู่ชั้นป .5/1 เลขที่ 19 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกวินธิดาแซ่ลิ่วอยู่ชั้นป .5/5 เลขที่ 9 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิติลาอินพรหมอยู่ชั้นป .5/5 เลขที่ 13 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัชรานาขวัญอยู่ชั้นป .5/5 เลขที่ 25 ค่ะ ณ คาเฟ่แห่งหนึ่ง ชน
พวกเธอวันนี้ที่เรียนเรื่องระบบสุริยะเข้าใจกันไหม
อ๋อ เราเข้าใจ
งั้นเรามาสรุปกันไหม
ได้
งั้นเราขออธิบายเรื่องดาวพุธกับดาวศุกร์นะ
ได้เลย
ดาวพุธเป็นดาวดวงแรกที่ถัดจากดวงอาทิตย์ และเป็นดาวเคราะห์หินมีฉายาว่าดาวไฟแช่แข็ง เนื่องจากตอนเช้ามีอุณหภูมิสูงมากและค่ำมีอุณหภูมิต่ำมาก ดาวศุกร์เป็นดาวดวงที่สองถัดจากดวงอาทิตย์ เป็นดาวเคราะห์หิน และมีฉายาว่าฝาแฝดโลกเนื่องจากมีขนาดเท่ากับโลกค่ะ
งั้นเราขออธิบายดาวพฤหัสกับดาวเสาร์นะ ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 5 นับจากดวงอาทิตย์ ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ จึงมีฉายาว่าดาวเคราะห์ยักษ์ ต่อไปเป็นดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 6 นับจากดวงอาทิตย์ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่เห็นวงแหวนได้ชัดเจน ดาวเสาร์จึงมีฉายาว่าดาวเคราะห์วงแหวนค่ะ
งั้นเราขออธิบายโลกกับดาวอังคารนะ โลกเป็นดาวเคราะห์หิน มีน้ำเป็นส่วนใหญ่ และโลกเป็นดาวที่พวกเราอาศัยอยู่ค่ะ โลกเลยมีฉายาว่าดาวเคราะห์แห่งสีน้ำเงินเนื่องจากมีน้ำเยอะค่ะ ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์หิน มีฉายาว่าดาวเคราะห์แดง หรือดาวเคราะห์แห่งสงครามค่ะ เนื่องจากว่ามีเหล็กเยอะค่ะ
งั้นเราขออธิบายดาวยูเรนัสกับดาวเนปจูนนะ ได้เลย ดาวยูเรนัสมีฉายาว่าดาวมฤตยู เป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 7 ของระบบสุริยะ จัดเป็นดาวเคราะห์แก๊ส ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์แก๊ส มีฉายาว่าดาวเกต เป็นดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายของระบบสุริยะ
จากการที่เราได้สรุปความรู้กันวันนี้มีใครมีข้อสงสัยอะไรอีกไหม
อ๋อ แล้วมีเรามีนอกเหนือจากดาวฤกษ์และก็ดาวเคราะห์มีอย่างอื่นอีกไหม
มีดาวเคราะห์แคระ
มีอุกกาบาต
และมีขยะอวกาศ
และอื่นๆอีกมากมาย
วันนี้งั้นเราขอลากันไปก่อน
บ๊ายบาย
ลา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 
โลกของเรามีเรื่องมหัศจรรย์มากมาย ผมชื่อวิดดี้จะพาทุกคนไปผจญภัยตราบที่น้องน้องจะคาดไม่ถึง
ไม่ว่าจะท่องไปสู่จักรวาลดำน้ำไปดูโลกใต้ทะเลทะลุมิติไปโลกไดโนเสาร์
ทุกคนพร้อมจะไปผจญภัยกับเราแล้วใช่ไหม พร้อมไหมไปตะลุยอวกาศกับพวกเราวิดดี้ผจญภัยจากโลกสู่จักรวาล
ไปตะลุยอวกาศกับพวกเราวิดดี้ผจญภัยจากโลกสู่จักรวาล